ถ้าปีนหอคอยนี้ จะได้ทุกสิ่งมาอยู่ในกำมือ บนยอดหอคอย มีทุกสิ่งของโลกใบนี้ และสามารถคว้าโลกใบนี้มาครอบครองได้ และจะกลายเป็นพระเจ้าคนต่อไป
นี่เป็นเรื่องราวจุดจบ และจุดเริ่มต้นของราเชล เด็กสาวที่ปีนหอคอยเพื่ออยากเห็นดาว กับโยรุ เด็กหนุ่มผู้ขอแค่มีเธอ ก็ไม่ปรารถนาสิ่งใด เริ่มต้นมานะครับ เด็กหนุ่มที่ชื่อโยรุก็ไล่ตามหญิงสาวที่ชื่อราเชล จากนั้นราเชลก็ได้พูดเกี่ยวกับการปีนหอคอย แล้วเธอก็ได้สลายหายไป แล้วก็โยรุก็ถูกนำตัวมายังสถานที่หนึ่งที่เขาไม่รู้จัก การทดสอบที่หนึ่งปลาไหลเหล็กสีขาวและลูกบอล โยรุลืมตาตื่นขึ้นมาและได้พบกับเฮดอน ซึ่งเป็นผู้ดูแลหอคอยนี้ ดูเหมือนว่า เขาจะรู้ว่าราเชลหายไปไหน เฮดอนบอกว่า ทุกสิ่งที่เจ้าตามหาอยู่บนหอคอย แล้วถามกับโยรุว่าจะรับบททดสอบนี้ไหม ซึ่งบททดสอบที่ว่าก็คือให้เข้าไปในกรงเหล็กที่มีสัตว์ประหลาด ที่คล้ายปลาไหลยักษ์มหึมา และทำลายลูกบอลสีดำ พอโยรุได้ยินแบบนั้น ก็วิ่งเข้าไปทันที แต่ว่ามีหญิงสาวที่ชื่อยูริกระโดดออกมาห้ามเขาเอาไว้ ไม่ให้เข้าไป ตอนแรกเหมือนทั้งสองฝั่งจะพูดคนละภาษากัน จากนั้นผู้ชายที่มากับยูริก็สั่งใช้งานพ็อกเก็ตและอธิบายว่าพ็อกเก็ตเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ปีนหอคอย และยังสามารถใช้แปลภาษาได้ ยูริเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองฮาซาน ดูเหมือนว่าจะสนใจในตัวโยรุด้วย ยูริได้ให้ดาบกับโยรุเพราะเห็นว่าโยรุนั้นน่ารัก ดาบนั้นเป็นดาบประจำตระกูลที่มีความสำคัญกับเขามาก จากนั้นพระเอกก็เข้าไปในกรงทันใดนั้นปลาไหลก็พุ่งเข้ามางับเขาทันที แต่ทว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติไปกับเจ้าปลาไหล เจ้าปลาไหลมีอาการสั่น และจากนั้นก็คายโยรุออกมา จากนั้นนะครับพระเอกก็เดินตรงไปทำลายบอลสีดำนะครับ แต่ก็ทำลายไม่ได้ พระเอกก็เลยคิดถึงความทรงจำในอดีต ดูเหมือนว่าโยรุถูกขังไว้ในถ้ำนะครับ แล้วก็ราเชลก็ได้มาช่วยไว้ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเรียกโยรุว่าโยเฉยๆนะครับโยได้แทงบอลสีดำไปเรื่อยๆ แต่ทว่าก็ไม่สามารถทำลายได้ ดูเหมือนว่าปลาไหลยักษ์นั้นจะพุ่งเข้ามาเล่นงานเขาอีกครั้ง เพื่อนที่อยู่ด้านนอกโยก็เลยตะโกนว่าให้ยืมพลังจากดาบ โยได้ทำตามคำที่บอก ดาบเอ๋ยข้าขอยืมพลังเจ้าหน่อย จากนั้นก็ได้มีแสงเจิดจรัสออกมาจากดาบทำให้เจ้าปลาไหลนั้นกระเด็นออกไปติดกับกรง และดาบก็มีเหมือนกับว่ารูปลักษณ์ของดาบที่เป็นผู้หญิง ผิวขาวผมเหลือง คล้ายราเชลมากแต่ว่าเป็นเหมือนแบบผู้หญิงที่โตกว่านะครับออกมา และรูปลักษณ์ของดาบที่เป็นผู้หญิงนั้น สามารถพูดได้นะครับผมแล้วก็ที่ยูริเขาไม่สามารถใช้ดาบนี้ได้ ก็เป็นเพราะว่าวิญญาณของดาบไม่ชอบผู้หญิงนะครับ จากนั้นนะครับบอลสีดำก็ถูกทำลาย การทดสอบบทที่2เหล่าผู้ถูกคัดเลือก โยลืมตาตื่นขึ้นมาในทุ่งหญ้านะครับจากนั้นก็ได้มีประกาศว่า สวัสดีครับเหล่าผู้ถูกคัดเลือกทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หอคอยชั้นที่2ครับ ที่นี่เป็นชั้นแห่งการทดสอบเพื่อตัดสินว่าพวกคุณ คู่ควรกับการที่จะปีนหอคอยหรือไม่ครับเอาล่ะงั้นก่อนอื่นมาเริ่มกันทดสอบแรกกันเลยเถอะครับ กติกาง่ายๆครับผู้ถูกคัดเลือกมีทั้งหมด400คน ช่วยลดเหลือ200ได้ไหมครับ ในเวลาที่กำหนดอ่ะแล้วก็จำนวนผู้รอดชีวิตแล้วก็เวลาสามารถเช็คผ่านพ็อกเก็ตได้นะครับ เช่นนั้นทุกท่าน สู้เขานะครับ หลังจากเสียงประกาศจบ จากนั้น ก็ได้มีศัตรูพุ่งเข้ามาเล่นงานโย โยกำลังจะเสียตานะครับก็มีธนูยิงมาใส่คนที่จะทำร้ายโย แล้วคนที่ยิงธนูก็โดนคนที่ใช้ sniper ยิงอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ โยก็โดนศัตรูล้อมไว้นะครับ อันนี้จบตอนแรกแล้วนะครับ ตอนที่2นะครับ โยโดนศัตรูที่หน้าเหมือนไดโนเสาร์ไม้หัว และได้เจอกับหนุ่มน้อยผมสีฟ้าที่เหมือนจะมาช่วยนะครับแต่ก็จากไปเพราะเหตุผลว่าหาคนเก่ง เพราะจะได้ไต่หอคอยไปด้วยกัน แต่พ่อหนุ่มผมฟ้าก็กลับมาช่วยครับ แล้วซ่อนตัวจึงรอดพ้นจากไดโนเสาร์ได้ครับ และจากนั้นที่พ่อหนุ่มกลับมาก็เพราะว่า สงสัยเกี่ยวกับดาบของโย การต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับเหลือผู้รอดชีวิต286คน จากนั้น ไดโนเสาร์ตามจนเจอและหลังจากนั้น เสียงประกาศจบการแข่งขันก็ดังขึ้นผู้เข้ารอบครบ200คนแล้ว และจากนี้ ให้ทุกคน หาทีมโดยสมาชิกทั้งหมดมี3คน และให้จับตัวกันทั้ง3คนถือว่าผ่าน จนสุดท้ายนะครับโยพ่อหนุ่มผมฟ้านะครับแล้วก็ลักนะครับลักก็คือไดโนเสาร์นั่นเองครับก็ได้อยู่ทีมเดียวกันนะครับโดยไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ครับไดโนเสาร์เขาแบบอยากจะฆ่าเจ้าโยมากนะครับ เรือแม่ของเอวา ผู้สอบผ่านมารวมตัวกันครับพ่อหนุ่มผมฟ้าก็ได้ช็อกโกแลตให้ลักกินนะครับเพื่อไม่ให้เขาโวยวาย ผู้ดูแลการสอบชื่อเลโลโลก็ปรากฏตัวขึ้น ทุกคนรู้จักกันในนาม แรงเกอร์ คือผู้ที่ปีนหอคอยไปยังถึงจุดสุดยอดแล้วก็ที่มีสถานที่ที่ชื่อว่า ราชาฮาซัตอยู่ เลโลโลบอกคนเข้ารอบโยเกินไปแล้วก็ปล่อยน้ำจำนวนมากออกมานะครับสร้างเป็นกำแพงน้ำ โดยใครที่ผ่านกำแพงน้ำมาไม่ได้ก็คือตกรอบ ตกรอบนี้ก็คือตกรอบทั้ง3คนนะครับสมมุติว่าถ้าผ่านไม่ได้คนหนึ่งก็คือตก3คนเลยครับ แต่ทว่า โยก็โดนน้ำซัดไปอีกฝั่งจึงเข้ารอบแบบงงๆ เลโลโลชวนโยเล่นเกม โดยให้ทายคนที่จะผ่านเข้ามาคนแรก ถ้าทายถูก เขาจะบอกทุกอย่างที่เขารู้ แต่ถ้าเขาทายถูก โยก็ต้องบอกทุกอย่างที่โยรู้ จากนั้น ทั้งคู่เลยเลือกเด็กตัวสีเขียวพร้อมกัน แล้วปรากฏว่า เด็กตัวสีเขียวนั้นก็เข้ามาได้คนแรกจริงๆ เขาทั้งคู่เสมอกัน เลโลโลเลยใจดีให้โยถาม เพราะว่าอุตส่าห์ เสมอกับแรงเกอร์ได้ก็ไม่ธรรมดาแล้ว โยเลยถามเกี่ยวกับราเชล แต่โลโลโลก็ไม่รู้จักเลย แล้วก็ มีบางส่วนที่สามารถเข้ามาได้แล้ว จากนั้น ก็มีคนโวยวายที่ไม่สามารถผ่านมาได้ เลโลโลจึงไปจัดการ โดยใช้วิชาการเสกน้ำที่มีแรงกดดันมหาศาล ล้อมเขาไว้แล้วบอกว่าที่ชั้น30ขึ้นไปจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในแรงกดอากาศแบบนี้ เขาจะสื่อว่า ถ้าคุณไม่สามารถผ่านน้ำเข้ามาได้ คุณอย่าหวังว่าจะมีชีวิตรอดในหอคอยนี้ จากนั้น พ่อหนุ่มผมฟ้านะครับก็มีชื่อว่าคุณนะครับแล้วก็ รัฐนะครับ ที่จริงแล้ว เขาสองคนสามารถผ่านมาได้ง่ายๆแต่เขาสองคน รอดูความสามารถของคนที่ผ่านเข้าไปก่อนครับ จากนั้น เลโลโลก็ทิ้งท้ายว่า อย่าไปสนิทสนมกับคุณให้มากนะ แล้วก็เดินจากไป บททดสอบที่3ประตูสีแดง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหอคอยพระเจ้านะครับ2ตอนนะครับ ก็ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าอยากให้ปรับปรุงตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ขอกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าตอนใหม่มาเดี๋ยวผมจะทำต่อนะครับขอบคุณมากนะครับ